ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINEทุกท่านนะครับวันนี้จะพาทุกท่านมารีวิวนะครับรีวิว โดรนขนาดเล็กสำหรับฝึกบินเนาะ วันนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับCHANGOK TOUR ONLINEก็ไม่พลาดที่จะแนะนำของเล่นให้กับเพื่อนๆอันนี้ผมเพิ่งสั่งมานะ335 บาทนะครับผมสั่งมาจากบางกูดอันนี้ซื้อนะไม่ได้เกี่ยว กับทางเว็บทางอะไรเขาก็คือ ของ EACHINE นะครับ E012 SW นะครับ EACHINE E012 SW นะครับ เป็น quadcopter ขนาดเล็กฝึกบินนะแต่เขาเขียนไว้เป็นสำหรับ 14อายุ 14 ปีบวกนะครับเด็กไอ้เจ้าตัวที่บ้านก็ สัก 10 ขวบนะ ก็พอเล่นได้อยู่ให้เล่นในบ้านนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับในกล่องเขาก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างเอ่ยในนี้ไม่มีกล้องนะรุ่นนี้ไม่มีกล้องนะครับ ก็จะมีตัวเล็กหน่อยเนาะมันก็จะมี speed control นะครับสามารถเร่ง speed ได้นะครับ แล้วก็ รุ่นนี้ไม่มี FPV นะครับ Wi-Fi connector ก็ไม่มีจะมี LED นะครับ LED แจ้งสถานะนะครับ แล้วก็สามารถคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็แต่วันนี้รีวิวก็จะรีวิวผ่านรีโมทนะครับสำหรับท่านต้องการ จะบังคับผ่านสมาร์ทโฟนท่านก็สามารถที่จะโหลดแอปของ EACHINE ได้นะครับทั้ง ของ Google Play นะครับหรือ ของiOS ก็แล้วแต่เนาะท่านก็ลองเลือกเอาดูนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี One Key Return นะมี Headless Mode โอ้โหมาอย่างนี้เป็น gyro นะครับ แล้วก็มีตีลังกา360องศาได้ด้วยแล้วก็ Attitude นะครับกลับที่สำหรับการกลับมาที่เนี่ยก็ไม่ค่อยสำหรับผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ มันไม่เหมือนกับพวกที่มีGPS ที่มันจะกลับที่มาได้จริงๆหรือมีกลุ่มที่เป็นเซ็นเซอร์ที่แปะกับพื้นเนี่ยมันถึงจะกลับมาได้นะไอ้พวกนี้มันไม่ได้กลับมาหาเรา บางทีกด one key return มัน turn ไปไหนก็ไม่รู้นะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อยากให้ ใช้ระบบ บินกลับมาเข้ามาทั่วไปนั่นแหละไอ้พวกนี้มันก็บินไปได้ไม่ไกลมากหรอกนะครับ ก็ได้ประมาณนึงเรามาดูนะครับแพ็กเกจของเขา นะครับสำหรับ บางรุ่นนะครับ ก็สามารถที่จะต่อ มือถือได้นะไอตัวยืดมือถือในรุ่นนี้ในตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับ EACHINE นะครับ E012 EACHINE E012 นะอันนี้เรามาแกะกัน แป๊บนะครับ ในนี้มีอะไรบ้างเอ่ย นะครับ นี่ก็จะมีนะครับ user manual นะครับ EACHINE E012 Quadcopter นะครับมี English Manual แล้วก็มีที่ดูมีภาษารัสเซีย มีภาษาญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่น มีหลายภาษาอยู่นะ ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็น คู่มือบอกแบบง่ายๆว่ามี Headless Mode นะครับ มี Auto Comeback ก็คือกลับมาบ้านนะจะให้ดูนะครับรีโมทตัวนี้ ตรงนี้ก็สำหรับแกะออกนะ แกะตัวนี้ออกปั๊บนะครับ แล้วก็เอาตัว เขาเรียกอะไรล่ะ เนี่ยสำหรับใส่มือถือตรงนี้มาเสียบใส่ตรงนี้สามารถแกะออกได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ auto control auto comeback ก็คือกลับมาหารีโมทนี่แหละ กลับมาหาคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็น headless mode นะสำหรับรุ่นนี้ EACHINE E0 เขาเรียก E012 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น switch on off นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ตัวนี้นะครับสำหรับจูนนะ forward กับ backward นะครับ ก็คือเป็นการจูนเวลา เครื่องมันไหลไปข้างหน้าไปข้างหลังมากเกินไปมันไม่อยู่นิ่งก็สามารถกดจูนให้มันอยู่กับที่กับทางได้นะครับ แล้วก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จูนซ้ายขวานะครับ อันนี้จูนหน้าหลังเนาะ ต่อมานะครับ อันนี้ไฟนะครับ LED connector ก็แสดงสถานะทำงานนะครับ แสดงสถานะการทำงาน อันนี้ก็เป็นปุ่มคันเร่ง คันเร่งเขาจะสามารถค้างได้นะครับ นี่คันเร่งค้างได้นะครับ คันเร่งค้าง อันนี้สไลด์นะครับ มันก็จะตีกลับนะ นี่ท่านปล่อยปุ๊บก็จะสไลด์ซ้ายนะครับ สไลด์ขวา อันนี้เดินหน้านะครับ อันนี้ถอยหลังนะครับ อันนี้ <coughs> ไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ไปทางขวานะ นะครับ อันนี้ก็จะหมุนนะ หมุนสไลด์ไปหมุนติ้วนะ อันนี้หมุน หมุนทางซ้าย อันนี้หมุนทางขวานะครับ อันนี้สไลด์ไปซ้าย ก็คือเดินซ้าย อันนี้เดินขวา อันนี้เดินหน้าเดินหลัง เท่านั้นแหละ จะได้ไม่งงนะครับ ง่ายๆสำหรับแบตเตอรี่ก็ 2A 2 ก้อนนะครับ 2A 2 ก้อน เข้าไปนะครับ A สองก้อนแล้วก็ ปิด เสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะครับ นี่ก็แสดงสถานะขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นลงแค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับถ้ามีเครื่องแค่นี้ ขึ้นปุ๊บก็พร้อมทำงานก็ปิด ตอนนี้เองนะครับคราวนี้มาดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนเขาส่งเรามา ไม่มี ยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่มาให้นะครับเรื่องการขนส่งเนาะนะครับโอ้สวยทีเดียวนะครับใบพัดแล้วก็มอเตอร์ก็ขนาดเดียวกับที่เขานิยมเล่นกันขนาดเล็กที่มันบรรทุกกล้องได้นะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้ไม่มีกล้องมาให้นะตรงนี้เขาใส่เป็น LED แต่บางรุ่นเขาใส่กล้องมาให้นะครับอันนี้สำหรับฝึกบินเนาะ3ใบพัดก็จะให้ความเสถียรความนิ่งที่ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยล่ะนะครับ คราวนี้ ที่เขาแถมมาให้มีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมี USB ชาร์จนะครับ USB ชาร์จเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เราไปชาร์จสำหรับใส่คอมพิวเตอร์ใส่อะไรพวกนั้นนะไม่แนะนำให้เราชาร์จกับอะแดปเตอร์แต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็ชาร์จไปเถอะ <laughs> ก็ระมัดระวังเอานะครับเพราะว่ากระแสมันไม่คงที่เขาก็เลยไม่แนะนำว่าบางคนใช้แอมป์มากแอมป์น้อยนะครับก็ควรจะใช้อันเล็กๆชาร์จนะ ใบพัดก็แถมมา 4ใบนะนึกว่าแถมมา3โอเค4ใบนะครับทั้งคู่ พัด A พัด B แล้วก็แบตเตอรี่เขาแยกมาให้นะแบตเตอรี่เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันของ EACHINE มันเท่าไหร่กี่แอมป์นะครับ จะดูลักษณะแล้วมัน200มิลลิแอมป์นะครับตามสเปคเนาะแต่ในนี้ไม่มีเขียนให้นะครับ200มิลลิแอมป์ พอเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปนะ เวลาชาร์จจะชาร์จกับอย่างนี้เลยก็ได้หรือว่าจะถอดออกมาชาร์จก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้สำหรับดึงแบตนะครับตัวนี้นะครับเทคนิคดึงไปดึงแบตออกมานะครับ วันนี้เรา ขอใส่เข้าไปก่อนมันจะได้ง่ายๆนะครับซ็อกเก็ตตัวนี้ เวลาเดี๋ยวบอกเวลาชาร์จนะครับ ซ็อกเก็ตตัวนี้นะครับมันจะถูกบังคับให้ ใส่เข้าไปอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีแล้วขั้นก็ไปเสียบ นะครับจะยกไปทั้งโดรนหรือจะเอาไปเฉพาะแบตก็ได้นะครับ นี่ออกมาแล้วจบแต่ท่านก็ต้องถอดสายมันออกมาอยู่ดีก็คือตัวซ็อกเก็ตนี้นะครับก็จะเป็นซ็อกเก็ตเดียวกับที่เราเสียบสาย USB อันนี้เราก็ใส่เข้าไป นะครับก็จะไฟขึ้นนะครับ สวยงามเลยแล้วก็สอด เจ้า ไอ้นี้เข้าไปนะครับ จบเรียบร้อย มาตรงนี้มันไม่มีสวิตช์อะไรนะครับ เนี่ยใส่ปุ๊บก็พร้อม เดินทางเลยนะครับ โอเค อ้าว เรามาลองดู เนี่ยพร้อมบินเลยนะครับง่ายมาก ก็ให้ความเสถียรค่อนข้างมากนะครับ เป็น โดรนที่ แนะนำเลยนะครับลองเดี๋ยวจะลองบินดูนะ โอเคครับ
ก็เลยดูไม่ทันเลยตอนตีลังกา โอ้ดูไม่ทันนะลูก
ทำไม
ตากล้องจับโดรนไม่ทันก็เป็นเหมาะที่น่าเล่นนะครับ โอ้โห อย่างเซียนอ่ะ โอ้โดนหัวลูกโดนหัวน้องสาว
โอ้ ยพี่น้อง
อ้าวตีลังกาอีกอ้าวเร็ว โอ้ขับ
นี่เมื่อกี้
กัปตันก็นั่งสิครับจะได้เห็นด้วยลูก โอ้ กัปตันเซียนมากตีลังกาจับไม่ทันสักลูกเลย <laughs> มาแล้วครับ โอ้โหเซียนมาก โอ้โห แต่คงจะ landing บนหัวน้อง โอ้ตีลังกาโอ้โห ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะพังเพราะอะไรลูกมันมีป้องกันมีกาดทั้งข้างล่างข้างบนหมดเลยนะครับนี่พี่น้องก็บอกนี่อันนี้คือกาดข้างบนกาดข้างบนคือตัวนี้
แม่
กาดข้างๆคือตัวนี้กาดข้างล่างก็นี่โอ้ตีลังกาดีมาก
แม่
ครั้งหนึ่งบินได้ประมาณกี่นาทีลูก5 นาทีป่ะ
5 นาทีช้า30 นาที
ชาร์จตัวนี้ชาร์จเร็วมากครับ30 นาทีก็ได้ละ โอ้จะลงหัวกัปตันละ เด็กๆ เพิ่งตื่นนอนก็เล่นกันเลย <laughs> จะโดนตากล้องซะแล้ว ตีลังกามันเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวต้องไปโชว์แม่แล้วเนี่ย เทพมาก วิ่งเสียงผึ้งเต็มห้องนอนเลยตีลังกาไงทองเงือบสนุกดี
อะไรแล้ว เล่น
อายุยังไม่ถึงอะลูกเดี๋ยวมันตีลังกาเดี๋ยวมันจะพังไหม ก็ในคู่มือเขาบอกเหมาะสำหรับเด็กอายุ14 ปีขึ้นไปนะ แต่ก็สำหรับเด็กน้อยก็ฝึกได้โอ้โหอันนี้เซียนมากโอ้โหดู โอ้โห จะเข้าช่องแอร์แล้วครับลูก <laughs> เอา อย่าไปจับแล้วก็เปิดเร่งใบพัดสิลูก เดี๋ยว มอเตอร์มันไหม้ โอ้โหเซียนมาก เอา
มันไม่ถนัดเลย มันยากกว่า
โอ้โหลงถังขยะละเรียบร้อยเก็บ
มาถ่ายรูปแป๊บ
โอ้โหนี่น้องสาวขอเก็บภาพเลย น้องสาวพี่นกเองน้องเนยเนยลี่เนย
น้อง
โอ้โห นี่ก็จะตีลังกาอย่างเดียว โอ้โห
มันไม่มีเสียงแรง
นะปรับ speed สอนเพื่อนหน่อยปรับ speed
สปีดนี่ครับ
ปรับ speed ปุ๊บไฟมันจะกระพริบนะถ้าปรับ speed ลองกระพริบพริบแล้วตีลังกาที่ได้ไหมลองดู นี่โอ้โหอันนี้โหมดไหนโอ้โหอันนี้มันโหมดแรงนะครับ กระพริบพริบพริบระวังนะแป๊บแป๊บโอ้โห โหมดแรง
โอ้ พี่น้อง
โหมดแรง
เธอถั่วร้องได้แล้วแต่ที่อยากดู
โดนหัวกัปตันโดนหัวกัปตัน โอ้ หมดแรงนี่หมดแรงแนะนำเพื่อนๆหน่อยลูกไม่ควรเล่นในห้อง เดี๋ยวพังนะครับ
มันติวเลย
โหมดไฮเนี่ยไม่ควรเล่นในห้องนะครับอันนี้แบตหมดแล้ว ถ้ากระพริบอย่างนี้คือแบตหมดแล้วนะครับก็จะไหนก็จะเล่นได้นิดหน่อยนะ ควรจะเล่นแบบไฟไม่กระพริบนะถ้าอย่างนี้
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย